สติกัน
โกรธโกรธ
ทำไมทำไม
ตั้งสติกันลูก
อะไร
ตั้งสติกันช้าๆลูก
อะไรอ่ะ
ใจเย็นใจเย็น
แซนด์วิชเหรอ
อ่ามากินเลยนี่ มากินเนื้อขนมปังอร่อย
เออ
ถ่ายรูปด้วยถ่ายรูปด้วยถ่ายรูปลงเตียงถ่ายรูปลงเตียง อืม ตาเขาตาเขาอย่าโกง
ขอกับว่าที่คน
อ้าวเชนกับแยมมาได้ไงล่ะเนี่ยโอพวกฉันรู้เรื่องทั้งหมดแล้วนะฉันกับแยมอยากจะมาขอโทษนายสำหรับเรื่องที่พวกฉันเคยทำไม่ดีกับนายนะโอ
ทุกคนเพื่อไปความ แล้วจะ ที่ผมจะต้องไปเปิด นะ แล้วก็ให้ทุกคนในช่วงนี้
ที่นะโอมพวกฉันขอโทษนายมาก
โอมไม่เป็นไรหรอกฉันไม่ถือสา ดูสิวันนี้พวกฉันซื้อของมาฝากนายด้วยนะ ขอบใจพวกนายมากๆเลยนะ
ๆ หลายเดือนผ่านไป
เฮ้ยพวกนายคิดว่าฉันดูเป็นยังไงบ้างหรอรอจะจัดเลยโอมมันไม่ใช่โคตรเท่แต่มันคือเท่ระเบิด
เฟี้ยวจัดเลยโอม สี่เดือนต่อมา
อะไรอีกอะ
เธอรู้สึกเหมือนจะไม่ไหวเลย ไม่มีแรงแม้แต่จะลืมตาคงถึงเวลาของเราแล้วหรือเปล่านะ
เตียงสองชั้น
โอมลูกโอเคไหม
ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่รู้สึกเหมือนจะไม่ไหวเลยครับ ไม่มีแรงแม้แต่จะลืมตา มันคงถึงเวลาของผมหรือเปล่าครับแม่
อย่าพูดแบบนี้สิโอมลูกมันจะไม่มีวันเกิดขึ้นแน่นอน
แต่ผมไม่ไหวแล้วครับแม่ พ่อกับแม่อย่าร้องไห้แบบนั้นสิครับ ผมอยากบอกให้รู้ว่าผมไม่เคยโกรธเลยนะแค่พ่ออาจเคยทำไม่ดีกับผมไปบ้าง แต่ผมอยากบอกว่าผมรักทุกคนนะครับ ผมมีความสุขมากๆครับที่มีทุกคนในชีวิต พ่อบอกว่าลูกพ่อจำได้ไหมตอนนั้นที่พ่อพาผมไปตกปลาจำได้สิลูกพ่อจำได้ดีเลย ผมอยากบอกว่าตอนนั้นผมสนุกมากเลยนะถ้ามีโอกาสพาผมไปอีกนะครับ
สวัสดีครับผม ชัน ทุกคน
ได้สิลูกพ่อพาลูกไปได้เสมอนะ แม่ครับ อย่าร้องไห้เลยนะครับ ผมอยากบอกว่าอาหารของแม่อร่อยที่สุดในสามโลกเลยครับอลิส
ถ้าพี่จะด่าหนูยังไงพี่ก็ด่ามาเลย
พี่อยากจะบอกน้องว่าพี่ไม่เคยโกรธเลยนะ ที่อลิสทำไม่ดีกับพี่แต่พี่สนุกมากๆเลยนะที่ได้เล่นกับหนูนะ
ซื้อดีค่ะพี่
สุดท้ายนี้ผมขอฝากให้บอลนะครับ ว่าบอลเขาเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของผมคนหนึ่งบอลเขาคอยช่วยเหลือผมมาตั้งแต่เด็กถ้าไม่มีเขาผมก็ไม่รู้จะเป็นยังไงบ้างแล้ว อย่าร้องไห้เลยนะครับทุกคน ชีวิตผมมันไม่ได้เศร้าขนาดนั้น แค่มันแค่สั้นไปหน่อย แต่ผมดีใจมากๆนะที่ได้ใช้มันกับทุกคน
เดี๋ยวทุกคน
ให้โอม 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 โอมอย่าเพิ่งตายนะ
แย่แล้วค่ะคุณหมอคะรีบเข้ามาในห้องคนไข้คนนี้เร็วค่ะ ไม่นะโอมลูกญาติคนไข้ช่วยกรุณาออกจากห้องก่อนค่ะ
ทุกคนผมก็เล่นโรบอกแล้วจริง
โอม
ช่วยออกจากห้องคนไข้ก่อนค่ะ
ให้ผมเข้าไปก่อน
เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ผมขอให้ทุกคน
บ้าเฮ้ยโอม ไหนบอกว่าแกจะอยู่คอยดูประสบความสำเร็จของฉันไง
กดติดตามด้วยผมครับ เพราะผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยมีกำลังใจ
โกหกกันอย่างนี้ไอ้สัตว์เอ้ย
ในกุศลที่ถึงร้อยซับอยู่แล้ว นะครับ มาดูกัน
นั่นพ่อหรอ พ่อมาทำอะไรนั่น ลูกรออยู่ตรงนี้นะ
หลายปีต่อมา บอล บอลลูกตื่นเร็ว บอล
เช้าแล้วหรอเนี่ย
ไอ้ก็คือตอนหลังครับ
บอล ทำไมลูกถึงตื่นสายจังวันนี้ วันรับปริญญาทั้งทียังจะตื่นสายอีก ไม่ไหวจริงๆเลยลูกเนี่ย
ขึ้นหลายปีครับแต่
พอดีว่าผมลืมตั้งนาฬิกาปลุกนะฮ่าฮ่า
ยังจะมีเวลามาขำอีกลูกนี่ไม่ไหวจริงๆ ไปรีบไปอาบน้ำแต่งตัวได้แล้วเดี๋ยวจะไม่ทัน เสร็จแล้วก็รีบมากินข้าวค่ะแม่ทำกับข้าวเสร็จแล้ว เดี๋ยวแม่จะไปอาบน้ำแต่งตัวแล้วค่อยออกไปพร้อมกันนะ
ครับครับ
แล้วก็โอเค ทุกคนผมสามารถกระโดดจากตรงนี้ไปตรงนี้ได้นะครับตรงนี้ อ่ะมาดูกันต่อเถอะ ไปติดเลย
ข้าคิดถึงตอนนั้นจังสมัยตอนเรายังเด็ก
เดินมาเร็วๆสิลูก
ครับครับ
ลูกก็ไปอยู่กับเพื่อนๆของลูกนะเดี๋ยวแม่จะไปหาเพื่อนแม่ก่อน
ครับครับแม่ สวัสดีเชนกับแยมอ้าวมาแล้วหรอบอลทุกคนอยู่กันพร้อมหน้าเลยนะแล้วอีกคนละหายไปไหนยังไม่มาอีกหรออ๋อไม่รู้เดินไปไหนแล้วเอาไปตั้งนานแล้ว
นั่นน่าสิอีกนิดก็จะถึงวิธีเปิดแล้วนะ
นั่นสิหายไปไหนของเขากันนะ นักเรียนทุกคนจงมารวมตัวกันตรงนี้
นั่นไงประธานกล่าวเปิดพิธีแล้วเรารีบไปกันก่อนเถอะ
ก่อนที่ประธานจะกล่าวจบการศึกษาประธานขอกล่าวคำอวยพรให้แก่นักเรียนทุกคนได้ทราบว่าในวันนี้ทุกคนได้พิสูจน์แล้วว่าความพยายามไม่เคยทรยศใครในนามของสถาบันขอประกาศให้นักเรียนทุกคนเป็นบัณฑิตอย่างเป็นทางการประธานขอแสดงความยินดีจากใจจริงและถึงเวลาที่พวกคุณทุกคนจะโบยบินไปตามฝันของแต่ละคนขอขอบคุณในบัดนี้บัณฑิตทุกคนพร้อมแล้วหรือยัง
ถ้าใครอยากดู ใครอยากดูแบบ
ในนามของพวกเราถึงเวลาแล้วที่พวกเราจะปล่อยนกขึ้นฟ้าเพื่อบอกกับโลกว่าพวกเราจบการศึกษาแล้วพวกเรามานับถอยหลังพร้อมกันนะหนึ่งเชนกับแยมพร้อมแล้วหรือยังสอง
จะก็ไปดูที่ช่อง ดูช่องอะไรก็ไม่รู้
พร้อมสุดๆ
สามพร้อมตั้งแต่ยังไม่ทันได้ออกจากบ้านละ พวกเราจบแล้วนะเชนเย่เย้ในที่สุดมันก็จบลงสักทีฉันรอวันนี้จนแทบจะเป็นลมรู้สึกเหมือนจะวูบเลย
เฮ้ยไอเชน มึงเป็นอะไรเนี่ย
หายไปไหนมาละเนี่ย นายพลาดพิธีเปิดนะไอ้เพื่อนรัก แค่ไปซื้อหมูปิ้งนานไปหน่อยดันพลาดพิธีเปิดเลยเหรอเนี่ยเอาหน้าไม่เป็นไรหรอก อันนี้ว้าวให้ฉันหรอขอบคุณนะนายนี่น่ารักจริงๆชอบซื้อของมาเผื่อฉันด้วยโอมเพื่อนโนหนึ่งของฉันแม้พูดแบบนี้ฉันเขินนะ ฮ่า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  ฮ่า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 
ยิ้มนะลูก หนึ่ง สอง สาม
เข้ามาเลย สวัสดีครับคุณหมอคนไข้ที่คุณนัดไว้กับคุณหมอมาแล้วนะครับอืมจะไปเดี๋ยวนี้แหละ งั้นท่านตามผมมาเลยนะครับ
แล้วสิบปีผ่านไป
วันนี้อากาศดีจังเลยเนาะ ฮ่าฮ่าฮ่านายขำอะไรของนายเนี่ยโอฉันแค่จำเรื่องเมื่อก่อนแล้วเกิดขำขึ้นมานะนายจำได้ไหมตอนที่พวกเราชอบมาวิ่งเล่นไล่จับกันแถวนี้มันโคตรจะสนุกเลยอ๋อจำได้สิจำได้ว่าแถวนี้มีแม่น้ำด้วยพวกเราชอบไปอาบน้ำเล่นจนแม่พวกเราห้ามเท่าไหร่ก็ไม่ฟังฮ่าฮ่าจริงสิ คิดเหมือนกันไหมบอลไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่าฉันกับนายจะอยู่ด้วยกันมาได้นานขนาดนี้นั่นสิผ่านอะไรมาด้วยกันตั้งเยอะแน่ทั้งทุกข์ทั้งสุขแต่ก็นะฉันอยากขอบคุณมากมากเลยที่ไม่เคยคิดที่จะทิ้งกันไปไหนไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนายก็คอยอยู่ปกป้องฉันปลอบใจกันในวันที่เศร้าฉันไม่รู้จะตอบแทนนายยังไงดีเอาหน้าเป็นเพื่อนกันก็ต้องช่วยกันเป็นเรื่องปกติสิจริงไหมฉันก็ขอบคุณนายเหมือนกันที่อยู่ข้างๆกันเสมอนายรู้ไหมบางทีฉันก็แอบกลัวนะกลัวอะไรหรอฉันกลัวว่าวันหนึ่งเราก็จะจากลากันไปไกลแบบที่ไม่มีวันหวนคืนอย่ากลัวเลยโอมฉันจะอยู่ข้างๆนายจนถึงวันนั้นเลยนะแต่ฉันคงไม่รู้หรอกนะว่าระหว่างฉันกับนายใครจะไปก่อนกัน
ไม่ขึ้นหรอก อะไร อะไร
งั้นเรามาพนันกันไหมล่ะว่าใครจะไปก่อนกันฮ่าฮ่าเอาสิ
ฮะ
นายแพ้ฉันแล้วนะโอมรู้ไหมฉันไม่ชินเลยนะกับการที่ไม่มีนายอยู่ข้างๆแล้วแต่ก็เอาเถอะอย่างน้อยนายก็ได้พักแล้วนะไม่มีอะไรต้องแบกรับอีกแล้วอยู่บนนั้นเป็นยังไงบ้างแล้วนะ
ที่ถือก้อนแหละแล้วก็ถ่ายตรง
หวังว่านายคงจะยังรอฉันอยู่บนนั้นนะคิดถึงนายจังอย่าเพิ่งไปไหนไกลละเดี๋ยวอีกไม่นานเราก็จะได้เจอกันอีก
แบบอาทิตย์
ถ้าชาติหน้ามีจริงฉันก็ขอให้ฉันกับนายได้พบกันอีกครั้งและเป็นเพื่อนกันอีกนะ
บอล บอลตื่นได้แล้วเสียงนาฬิกามันดังแล้วนะลูก บอล บอล บอลตื่นเดี๋ยวนี้
ห้า
เฮ้อลูกนี้จริงๆเลยขนาดมีนาฬิกาปลุกแล้วยังไม่ตื่นอีก
แฮ่แฮ่โทษที เย่วันนี้แล้วสินะในที่สุดก็เปิดเทอมเย่เย่ได้ขึ้นห้องป สาม แล้วตื่นเต้นสุดๆรีบไปอาบน้ำแต่งตัวหล่อๆดีกว่า โคตรเท่โคตรเฟี้ยว เท่ระเบิดมากลูกพ่อ
ว้าวหล่อมากเลยเจ้าบอลลูก มามากินข้าวก่อนสิแม่ทำข้าวไข่เจียวให้ลูกกินด้วยนะ
น้ำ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 น้
อร่อยสุดๆเลยครับแม่ ผมกินอิ่มแล้วนะครับแม่
เก่งมากเลยจ้ะ กระเป๋าลูกแม่วางไว้ตรงโซฟาแล้วนะ เดี๋ยวก่อนลูกแม่ลืมเอานมกล่องให้ลูกนะ
โอ้แม่ผมโตแล้วนะผมไม่กินนมแล้ว
เอาไปเถอะน่า นี่จะเงินยี่สิบบาท
ว้าวร้านขายไอติมไปซื้อดีกว่ามีตังพอดี เอ๊ะนั่นถุงหมูปิ้งของใครนะมันน่าจะมีเจ้าของนะแต่เจ้าของของมันไปไหนล่ะช่างมันเถอะปล่อยให้มันอยู่ตรงนี้แหละเดี๋ยวเจ้าของมันก็จะมาหยิบเองแหละ ทำไมเขาคนนั้นถึงยืนร้องไห้กันนะนี่นายทำไมร้องไห้คนเดียวหรอ ฉันทำถุงหมูปิ้งของฉันหายนั่นเฮ้ยหรือว่านายรออยู่ตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวฉันจะไปเอามาให้ อันนี้ใช่ของนายหรือเปล่าโอ้ใช่ใช่จริงด้วยขอบคุณนายมากๆเลยนะฉันให้ว้าวให้ฉันรอขอบคุณนะแทนคำขอบคุณที่นายช่วยฉันว่าแต่นายนะชื่ออะไรหรออ๋อฉันชื่อโอนะส่วนฉันชื่อบอลนะเรามาเป็นเพื่อนกันเถอะฮ่าฮ่าได้สิ
ไว้ ครับ ถ้าชอบเลย ไปเลยครับที่ที่ผมบอกว่า แต่ถ้าที่ที่ผมจะมาที่ที่ผมว่าใช่ นะครับ ทุกคน ทุกคนก็ฝากให้ต่อนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมีคาราโอเกะ กุ๊บปัก กุ๊บปัก ทุกคน โอ้ย ฉัน
นี่คือห้องน้ำนะคะ
นี่คือห้อง นะครับ
ชื่อ
วันนี้เรามาภูวิลล่า
ชื่อ ห้าโมง
และนี่
ส
ทุกคนครับนี่คือสระว่ายน้ำ
ห้าหก
และนี่คือโซฟาแสนนุ่มนวล
ทุก เอ
ก็โอ้ย
ส่งเขาพบ
ไม่
เพียภูปีสอง
นี่ นี่สวัสดีครับ
สองพันยี่สิบห้า
นี่ครับ นี่นะครับ
จะจบในอีกสิบห้า ได้รับการสนับสนุนจะจบในอีกสิบห้า
เอาล่ะถึงถึงตาห้องของพวกเราแล้วนะทุกคนพี่เจพี่เจพี่เจ
เข้าในอีกห้า
พี่เจพี่เจพี่เจเป็นคน
ได้รับการสนับสนุนเข้าในอีกห้า
พี่พี่เจเป็นคนถือกล้อง โอเค
ภาพ
พี่เจอยู่ตรงนี้ก่อน ยูไอดอล โอเค เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องของพวกเรา ว้าว มืดมืด มืดมืด เออนี่สว่างขึ้นเยอะมีเตียงสองชั้นผมนอนบนเจแปนนอนล่างนะครับตรงนี้ก็ที่นอนพ่อแม่ผม แล้วก็ญี่ปุ่นก็จะนอนกับเจแปนนะ เดี๋ยวผมพาขึ้น โอ้ยเสียตกเหมือนกันนะเนี่ย อีกนิดเดียว ถึงแล้ว และนี่ ก็คือที่นอนผม นี่ดูทีวีบนนี้ยังได้อะ นี่แล้วก็มีห้องน้ำอยู่ตรงนี้ ดีใจ เออ โยนผ้าขึ้นไปกัน นี่อันนี้ผ้าที่เขาให้มา โอเค เออห้องน้ำลืม ลืมให้ดู นี่เหมือนกันกับห้องที่แล้วนะไม่ต้องสนใจเลยมากหรอก นั่นนะฮะคนเดียว
เอเอสกรและ
นี่แล้วมีโต๊ะสนุกอยู่ตรงนี้แล้วก็มี นี่เป็นซิงค์ล้างมือ มีคอกี้ นี่ นี่ นี่เป็นโซนครัวนะครับ มีโซนครัวอาหารเนี่ย เยอะเลยมีทั้งกุ้งเผาปลาหมึกทอด นะ นี่ห้องเพื่อนห้อง อันนี้ห้องเอวากับ แบบเออ ไม่ได้ จำชื่อไม่ได้ โอเค เช็ดกล้องเช็ดกล้อง สวย ก็เปิดไปสิ บ้า
ยังคนเข้าของผม ยับ
สวยเลย
ยังคนจริงๆของฉัน
อย่า
ไป
พี่พี่จินพี่จิน
อย่าตกโอย
สามสองหนึ่ง เจ๊ เฮ้ยอย่าอย่าอย่า จกใครเลย
อุบาท
อุบาทแล้วไงต่อ
พี่จิจะกล้าไหม
กล้าไหม
พี่แบพี่จิจะกล้าไหมกระโดดไปตรงนั้นอ่ะ
ไม่เอาเตียงถล่มแน่นอน เสียค่าปรับเลย
ไม่กล้าแฮะ
สูง เนี่ยสูงมากทุกคน เนี่ย แค่สี่ขั้นยังสูง เลย
ทุกคนส่งผมก็ชั้นล่างนะ
ทุกคนผมจะส่งทุกคน ลงไปชั้นล่างก่อนนะครับ สามสองหนึ่ง
เฮ้ยอย่ากระโดดดิ ลงทีละคนลงทีละคน
มาแล้วจ้า
ทุกคนเดี๋ยวผมจะมา เดี๋ยวผมจะพาไปที่เราผมนะครับ
นี่ที่นอนที่นอน ที่นอนคือแบบหลับง่ายมาก นี่แล้วก็ตากผ้าเช็ดตัวเนี่ย
คนที่มีปลั๊กเสียบผมเอาไว้ชาร์จโทรศัพท์
ใช่ อืม